สวัสดีครับ คลิปนี้หยิบพระสมเด็จนาคปกของหลวงปู่จันทร์เขมิโยนะครับ วัดศรีเทพนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นาคปกนะครับนาคปกพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็จะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ ในประวัตินะครับตามข้อมูลนะครับพระสมเด็จของหลวงปู่จันทร์นี้จะมีประมาณ17พิมพ์นะครับ นี่ผมเคยลงแบ่งปันก็จะมีลงพิมพ์เกลียวเชือกแล้วก็พิมพ์คะแนนนะครับที่เคยลง แบ่งปันเพื่อนๆไปนะครับวันนี้ก็หยิบ พิมพ์นาคปกนะครับมาให้เพื่อนๆชมนะครับ องค์นี้นี่ได้สวยนะครับได้สวยได้เดิมนะครับ ผ่านการใช้มาน้อยนะครับ พิมพ์ยังคมอยู่เลย นะครับ ดูเส้นสังกติตาปากจมูกนี่ติดเลยนะครับ ติดชัด บางองค์นี้ผ่านการใช้นะครับ ก็จะจมูกหายก็มี เส้นสังกติก็อาจจะไม่คมแบบนี้ก็มีนะครับ เท่าที่เจอมานะครับ แต่องค์นี้นี่ติดชัดหมดเลยนะครับ วงแขนขาแบบนี้นะครับ ดูนาคปกนะครับ เด่นมากนะครับ ฐานนี้ก็คมนะครับ มวลสารดีนะครับ มีผงพุทธคุณของหลวงปู่จันทร์นะครับ มาเป็นมวลสารนะครับ น้ำมันงาเสกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผงสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ อีกอย่างนะครับก็คือผงโสรสมหาพรหม นะครับ ที่เป็นผงชนิดเดียวกันนะครับ กับที่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หรือเจ้าคุณนอนะครับ ใช้จัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ มวลสารนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นผ้าที่ ราคาจับต้องได้นะครับ แต่พุทธคุณสูงมากนะครับ นับเป็นหนึ่งในพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ ที่ลงมาให้เพื่อนๆชมนะครับ องค์นี้นี่เดิมๆนะครับ องค์นี้จะมีการเคลือบนะครับ เคลือบยางนะครับ สมเด็จของหลวงปู่จันทร์นี้จะมีทั้งเคลือบแล้วก็ไม่เคลือบนะครับเท่าที่ทราบนะครับ ชุดที่แจกชาวบ้านนะครับ ให้ประชาชนบูชาชุดแรกๆนี้จะยังไม่เคลือบนะครับ พอยังไม่เคลือบนะครับ ประชาชนได้ไปนี่ก็เกิดชำรุดนะครับชำรุดแตกหักง่ายนะครับ ทางวัดก็เลยนำส่วนที่เหลือนะครับ มาทำการเคลือบเพื่อเก็บรักษาผิวพระนะครับ ตามข้อมูลนะครับ องค์นี้นี่ได้เคลือบนะครับ ได้เคลือบบางๆเดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับ ดู เห็นไหมครับ ตาปากจมูกนี่ติดเลยนะครับ ติดชัดด้วยนะครับ ใบหูแบบนี้ มวลสารนี้ เด่นมากนะครับ ผงโสรสมหาพรหมนะครับ ชนิดเดียวกันกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็น สีของการเคลือบนะครับ บางๆนะครับ ทั่วองค์พระเลย นะครับ เส้นสังคตินี่เป็นเส้นคม องค์นี้ได้สวยได้เดิม เนื้อจะออกเป็นวรรณะ ขาวอมเหลืองนะครับ ขาวอมเหลืองเห็นไหมครับ ดูลักษณะเนื้อ นี่แบบนี้ สวยนะครับ สวยผ่านการใช้มาน้อยนะครับ แบบนี้ใส่กรอบขึ้นคอได้นะครับก็หยิบมาให้เพื่อนๆพิจารณา นะครับ เห็นไหมครับดูลักษณะฐาน คมแล้วก็เป็นระเบียบนะครับ สภาพสมบูรณ์นี้ก็หายากพอควรนะครับองค์นี้ได้สมบูรณ์แล้วก็ได้สวยด้วยนะครับ นี่ด้านหลังนี้เห็นมวลสารชัดเจนนะครับลักษณะมวลสาร เม็ดแดงเม็ดขาว เม็ดน้ำตาลแบบนี้ ทั่วองค์พระเลย นะครับ เด่นมวลสารมากนะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่จันทร์ที่ ราคาจับต้องได้นะครับ ลักษณะขอบข้างนะครับ ด้านข้างนี้เห็นมวลสารชัดเจนเลยนะครับดูเม็ดขาวๆแบบนี้เด่นเลยตัดออกมานี้ ทำให้เห็นมวลสารข้างในนะครับ เห็นไหมครับลักษณะแบ่งเป็นครึ่งเลยเห็นไหมครับการตัดนะครับ ตัดส่วนเนื้อเกินออกนะครับ นี่เป็นการ จัดทำแบบ ยุคเก่านะครับยุคปี 2500 นะครับกดพิมพ์แล้วก็ตัด ปีกข้างออกนะครับนี่ก็จะเห็นรอยแบ่งข้างนะครับของปีกข้างเลยนะครับแบ่งครึ่งเลย นี่ นะครับลักษณะมวลสาร มีผงสมเด็จบางขุนพรหมด้วยนะครับ เป็นผ้าหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับก็หยิบมาให้เพื่อนๆชมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับก็นำพระสมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่จันทร์มาให้เพื่อนๆพิจารณานะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ